คะคุณขาคะคุณขา
สวยจังเลยอ่ะ
ไม่เห็นเอาเฉพาะตัวหน้านั่นแหละ
ทำไมเป็นไรวะถ่ายเท้าแล้วเป็นไร เท้าไม่สูงขามึงด้วย
รองเท้าสวยนะ
กินข้าวไหม
นี่นั่งรอ
พี่รออยู่
สวัสดีค่ะ
รอข้าวกล่องอยู่เนี่ย
ไป
เจอกัน
พี่หน่อย